ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับต้าห์อู๋
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน โอ้ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับ สนุกไหมครับ สะใจไหม น่ารักกับมีต้าอู่ด้วย ใครเอาโอ้ยมีมียังไม่แก่เหรอครับ มีให้ผมอันหนึ่งไหมครับ มีให้ผม หมดแล้วเหรอ ผม ไม่ผมว่าต้องทำขายแล้วนะรอบหน้า ผมหมายถึงผมขาย น่ารักอ่ะ อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เอาไว้แจกคนอื่น คนงงเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อผมเอง สนุกไหมใครมาแต่เช้าบ้างอ่ะ เหนื่อยไหมครับ คืนนี้ยังอีกยาวเลยนะครับ ก็มาถ่ายรูปเล่นกับผมได้นะนี่ ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายไปสิบแล้วเหรอ แต่เอ้ย แล้วมันเหลือพื้นที่เยอะมากข้างบน มีใครบีบแก้มผมไหมอะบีบแก้ม ขอบคุณทุกคนที่มาหานะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับก็ ก็วันนี้ก็ จะได้เห็น ad จะได้เห็น ad ผมขึ้นทุกเวทีผมไม่ได้มาขึ้นเวทีเดียวนะ ผมขึ้นทุกเวทีเลยครับต้องขอขอบคุณ Honda ด้วยครับผมขอเสียงให้ Honda เลยนะ สุดทางให้สุดเทรน สุดใจเธอที่นี่ Big Mountain แล้วจะเป็นใครไปได้ไง ถ้าไม่ใช่เธอ ผมอยากกินหมูกระทะมากเลยครับ ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินแล้ว ผมอยากถ่ายรูปบ้างอ่ะเขาถ่ายกันตรงไหนอ่ะ
ต้องถ่ายข้างหน้าลูก
ใครที่ได้รูปนี้ไปอุ๊ยขอโทษ พี ดี พี เอ นะฮะ ขออนุญาตทุกคนขอถ่ายรูปด้วยได้ได้ใช่ไหมครับ มันอาจจะเลือกได้แค่ตรงนี้นะฮะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรนะครับ
มันน่าจะตัดด้านหลังออกค่ะต้าห์อู๋
อ๋อ ต้องตัดด้านหลังออกเหรอ
เออ นี่ นี่ใครเป็นผู้โชคดีที่เหลือหนึ่งติ่ง ใครคนนั้นเธอคนนั้นคือใคร
เมื่อกี้พี่เหรอฮะ
อะไรนะคะ
อ๋อ ผมนึกว่า ผมก็ว่าผมยืนเหงาๆ
พี่เอง
พี่มายืนกับผมอะไร
คือคือพี่พยายามให้ซีนน้องก่อนไง แล้วเดี๋ยวอ่ะเข้าเข้ามาเข้ามา
อุ้ย
โอเคมา
อุ๊ย
เราจะได้ไม่เหงาเราจะได้อยู่คู่กัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอถ่ายรูปตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อ่า
หนึ่งยิ้มนะทุกคนยิ้มแต่งยากนะแต่งหน้าในนั้นถ้าแต่งยาก หนึ่งสองสาม
อ่า น่ารัก อ่ะต้าห์อู๋ไหนๆก็ไหนๆถามนิดนึง
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกไหมที่มา Big Mountain
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ไม่ใช่แค่ครั้งแรกสำหรับการมาขึ้นดนตรีด้วยนะฮะ ก็เป็น
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มา Big Mountain แบบ ไม่เคยมาดูด้วยซ้ำใช่
เออจริงเหรอครั้งแรกแบบ new แบบสดๆร้อนๆเลย fresh สุดๆอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยมาในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครั้งแรกเลย ของ
เออ
Hot All New Honda Scoopy
เออ นี่รู้สึกยังไงทั้งเรื่องของการได้มาโชว์ในเวทีของ Big Mountain แล้วก็การได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
จริงๆคือดีใจมากๆครับ เพราะว่ามันเหมือนกับผมได้แบบเติบโตไปพร้อมกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ว่าแบบ ไม่ใช่แค่ว่าโตคนเดียวหรือว่ามีแค่แฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบว่าอย่างน้อยมีพันธมิตรอย่างมอไซค์อย่างน้อยวันนี้ผมมีมอไซค์มาส่ง
ค่ะ เออ ใช่ นี่หลายคนเนี่ยเขาขับ All New Honda Scoopy มาจากกรุงเทพเลยนะ
อ่ะจริงเหรอครับ แต่ผมว่าขับมาได้นะ
เออขับได้
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดมาก หนึ่งลิตรเนี่ยขับได้ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตร
โอ้โห
จริงจริงนี่พูดจริง ประหยัดมาก
เราเติมได้ตั้งหลายลิตร
ใช่ใช่ประหยัดมาก แล้วก็
ก็ใครหาใครหามอเตอร์ไซค์ใหม่อยู่นะครับนี่เลยฮะ
ต้าห์อู๋รู้ป่าวว่าอันเนี้ยเนี่ยเขาเป็น All New Honda Scoopy อ่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับ on road แต่จริงๆอ่ะ Honda มีมอเตอร์ไซค์ที่ขับ off road ด้วย เคยเป้าเคยเป้าขี่มอเตอร์ไซค์ออฟโรดอ่ะเคยเป้า
ผมเคยแต่นั่งมอเตอร์ไซค์ที่ออฟโรดขับ
ขี่จักรยานยนต์ อ่า
วันหลังต้องเรียกมา
เล่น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 ขำๆเออ
วันหลังต้องเรียกมาซ้อนแล้ว
อ่า เอออ่ะอ่ะฝากนิดนึงผลงานตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่เราอยากจะเออฝากไว้ว่าปีหน้าจะได้เห็นหน้าค่าตาเราทางช่องทางไหนบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปนะครับ กลางเดือน แล้วก็อีกนิดนึง ทุกคนก็จะได้รู้อะไรหลายๆอย่าง แน
อยากรู้เลย่อ่ะ spoil นิดนึง
บอกไม่ได้ แต่ว่าเออ
เป็นทางด้านไหนอะด้านดนตรีด้านซีรีส์ด้านมันมีหลายด้านไงตลกใน TikTok เราก็เล่นอะเออ
ด้านที่ด้านที่ผมถนัด
ค่ะโอ้ย
ด้านซ้าย
ถนัดที่สุดอะไรคะตลกค่ะ <laughs> อ่าโอเคโอเค
แต่ว่า
ได้
ฝากด้วยนะครับผมงานวันเกิดผมนะครับก็ปีที่แล้วหมูกระทะนะครับปีนี้ก็โต๊ะจีนนะครับผมก็เจอกันขอให้ทุกคนลงทะเบียนให้ทันสาธุฮะ
ค่ะ โอเคเต้าหูต้องไปไหนต่อไหม
เที่ยวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้
อยากไปไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะโอเคเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋พักผ่อนแล้วกันเนาะมีอะไรมีอะไรสุดท้ายอยากสอบถามต้าห์อู๋ไหมได้ไหมไม่มีให้ต้าห์อู๋ไปพักแล้วนะขอเสียงพร้อมกันดังๆหนึ่งทีได้ป่าวว่า All New Honda Scoopy ได้ไหมได้ไหมได้ไหมพร้อมกันนะ ได้อะไรนะอะไรนะถ่ายด้วยถ่ายด้วย
All New Honda Scoopy
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ต้าห์อู๋ไปอยู่กับน้องๆเลยเอาเอาเซลฟี่นะพร้อมกันนะอย่าลืมนะ All New Honda Scoopy ขอดังที่สุดเลยนะให้เกียรติพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรา
เฮ้ย แป๊บนึงนะ ใช้กล้องหลังด้วย
อุ้ยแป๊บนึงนะออฟโรดโทรมา อ่ะอะไรมาพี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้จะได้ชัดๆได้ไหมอ่ะโอเค
ไม่เป็นไรครับ หนึ่งสองสาม
เล็งให้ All New Honda Scoopy น่ารักมากอ่ะโอเค
เออลืมถ่ายบนเวทีเลยอะ ไดโนยูอะ เดี๋ยวไปบอกพี่มิกแป๊บนึง พี่ผมขอขึ้นไปถ่ายเซลฟี่เฉย ตรงนี้แล้วกัน ไดโนยูแปลว่ามีต้าห์อู๋อยู่ สู้นะสู้นะ หนึ่ง สองสาม เฮ้ยครบแล้วป่ะ
ขอบคุณต้าห์อู๋มากมาก
ครบยัง
ยังมีต่อ
ครบยังอ่ะ ห้าถึงแปดเหรอ มันครบยังอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้มีใครอายุต่ำกว่ายี่สิบหรือเปล่า ไม่ใช่ จะบอกว่าให้ดูอุ้ยส่วนใหญ่ก็แบบเป็นผู้หญิงนะช่วยกันดูแลกันนะครับทุกคนก็คือมันหลายคนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะ มีเรามีเหตุการณ์กันไปขอใหญ่ ใจไปกินเที่ยวคือ ใจก็โคตรดี คือทุกคนครับคือผมเป็นห่วงนะครับ ก็ หลายๆคนเอากล้องมาดูแลทรัพย์สินตัวเองด้วยนะบ้านการแรนแตนแตน ว่าไง
เดี๋ยวไม่คือจะบอกว่าอาจจะอยู่ตรงนี้นานมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวบูธอื่นเขาว่าเรา <laughs> นิดนึงนิดนึง
ขอโทษนะครับไปแล้วนะ บ๊ายบาย
นิดนึงเออพี่ก็อยากจะให้อยู่ปกติรวมพลนี่อยู่ชั่วโมงกว่า พี่ก็อยากให้อยู่นานๆแต่ว่าด้วยความที่เราใช้เสียงแข่งกันนะเนาะเออ นะ ได้ได้ <laughs> ขอบคุณต้าห์อู๋มากๆขอบคุณต้าห์อู๋มากๆเดี๋ยว ติดตามต้าห์อู๋ได้ที่ตามร้านหมูกระทะ ไปดูว่าเขาเช็คอินที่ไหน ขับตามกันไปนะจ๊ะ ขับ Honda All New Honda Scoopy ตามไปอ่ะแล้วก็